5 วิธีดีท็อกซ์จิตใจที่เราควรทำทุกวัน ร่างกายของเราเรายังต้องดีท็อกซ์ จิตใจของเราเราก็ต้องทำความสะอาดดีท็อกซ์เช่นกันค่ะ 1. เอาสิ่งลบๆออกจากหัวค่ะ สิ่งลบๆมาจากอะไรบ้าง มาจากข่าวค่ะ ข่าวมีแต่เรื่องลบๆ ฆาตกรรม ข่มขืน อุบัติเหตุ มีแต่สิ่งลบๆเข้ามากระทบจิตใจของเราค่ะ เมื่อกระทบจิตใจของเรา สิ่งไม่ดีก็จะมาเข้ามาในตัวเราค่ะ ละครถ้าเรารับสื่อละครที่ไม่ดี เราก็จะรับสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในหัวของเรา เข้ามาในจิตใจของเราค่ะ Social media โซเชียลต่างๆ ถ้าสมมติถ้าเรารับสื่อที่ไม่ดีเข้ามาในร่างกายของเรา ในจิตใจของเรา เราก็จะรู้สึกหงุดหงิด เราก็จะรู้สึกไม่ดีต่อตัวเราค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าถ้าเรารับเพื่อนหรือให้เราเสพข่าวที่ดีๆ เพื่อนที่ว่นเว้อ เพื่อนที่ไม่น่าที่จะเข้ามาในตัวเรา ให้เราไม่เป็นเพื่อนค่ะ ให้เราเลิกเป็นเพื่อน และให้เราคบแต่กัลยาณมิตรที่ดีๆ มีแนวความคิดดีๆ แม่ค้าออนไลน์ที่ทำมาหากิน ไม่บ่น ไม่โทษ ไม่อ้างค่ะ 2. ให้เลิกคิดสิ่งเล็กๆค่ะ เพราะถ้าเราคิดแต่สิ่งเล็กๆ คิดเล็กคิดน้อย จิตใจของเราก็จะหงุดหงิด ก็จะรู้สึกหงุดหงิดตามไปด้วย เราก็จะรู้สึกไม่ดีค่ะ 3. เลิกยุ่งเรื่องชาวบ้านค่ะ เพราะถ้าเราไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน ถ้าเราไปเผือกเรื่องของชาวบ้าน ตัวเราเองเราก็รู้สึกหงุดหงิด เราก็รู้สึกแบบอยากรู้อยากเห็นไปซะทุกอย่าง ทำให้จิตใจของเรา เราเอาเวลาตรงนั้นนะคะ มาพัฒนาตัวเอง มาพัฒนาจิตใจของตัวเรา ให้ตัวเราก้าวหน้าประสบความสำเร็จดีกว่า 4. เลิกเปรียบเทียบค่ะ เพราะถ้าเราเปรียบเทียบ เราจะยิ่งแย่ เราจะรู้สึกไม่ดี เราจะรู้สึกว่าทำไมฉันด้อยกว่าเขา ทำไมฉันอย่างงู้นอย่างนี้ ให้เราเปรียบเทียบกับตัวเองค่ะ และให้เราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน วันละ 1% เราก็จะดีขึ้นในทุกๆวัน 5. ให้เลิกเป็นเหยื่อต่อสถานการณ์ค่ะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ สถานการณ์เศรษฐกิจไม่ดี มีโควิดตัวใหม่เข้ามา มีสถานการณ์โควิด มีวิกฤตการณ์โน่นนี่นั่น ทำให้เศรษฐกิจไม่ดี เราก็ไปโทษค่ะ เราก็จะไปโทษเศรษฐกิจว่าเศรษฐกิจไม่ดี ฉันก็เลยขายไม่ดีโน่นนี่ ให้เราเลิกเป็นเหยื่อค่ะ และให้เราคิดว่าฉันกำหนดชีวิตตัวฉันเอง ฉันเป็นคนที่สามารถทำได้ทุกอย่าง เคยเห็นไหมคะ ช่วงวิกฤตทำไมมหาเศรษฐีหรือคนที่ประสบความสำเร็จคนที่ร่ำรวย ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนก็ตาม เขาสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ และเขาสามารถที่จะร่ำรวยได้ในช่วงไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นให้เราเลิกเป็นเหยื่อต่อสถานการณ์ค่ะ ไม่ว่าจะมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้น ตัวเราเองเป็นคนกำหนดค่ะ ฉันขายดี ฉันทำธุรกิจอะไร ฉันก็ทำดี ฉันก็ทำได้ ฉันยอดปังๆ ฉันยอดดีๆ 5 ข้อ ดีท็อกจิตใจของตัวเราค่ะ เราต้องหมั่นดีท็อกตัวเราและจิตใจของเรานะคะ ทำให้เราประสบความสำเร็จมั่งคั่งและร่ำรวยค่ะ ใครชอบพิมพ์ชอบ ฝากคอมเมนต์ ฝากติดตามช่องโค้ชเอสอนการเงิน ข้อคิดดีๆ ประสบการณ์ดีๆ แง่คิดดีๆ ช่องโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายเมื่อเราเข้าใจชีวิต Easy Money